มาครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะฮะคลิปที่แล้วคือเรา ไปถ่ายคลิปนู้นครับคันนั้นนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายอีกคันนึงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเซกานะฮะเทคโน เอ้ยไม่ใช่เทคโนหรอกวิไลนะฮะวิไล นะฮะวิไล คันนั้นก็รีวิวไปแล้วนะครับใคร คันนั้น แบบตัวรถกับเครื่องเนี่ย ผิดกันเลยกับที่ในรูปผมว่าเครื่องมันน่าจะ ตัวนั้นน่าจะเป็น PE แต่ไม่ใช่นะเป็นเครื่องเทอร์โบ นะฮะตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบเลยเนี่ย ตัวนั้นเป็น HO7C เทอร์โบเลย ตัวนี้น่าจะเป็น12 เมตรเหมือนกันนะ9เนอะ12 เมตรไหม เป็นยางขอบ20
เอาบ่นี่บ่แม่
โอ้ยมาแวดมาหลายครับเนี่ย ตัวนี้เป็น PD นะ PD เทอร์โบเอ้ย PE
เบิ่งน้ำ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 มันเครื่อง
โอ้โห PE เทอร์โบ โอ้โหดูไดชาร์จครับ PE คันนี้น่าจะได้ขับคันนั้นน่าจะลากแต่คันนั้นน่าจะได้ขับออกมาบ้างพี่
ครับแล้วเอาไปดึง
เพิ่นว่ามันดึงได้อยู่แต่มันอันตรายอ่ะ
ฮะ
นะฮะ เอาเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ ทรงสูงนะฮะเป็น
เบิ่งว่าแม่ตลาดน้ำมันเครื่อง
ตัวถังของเชิดชัยด้วย นี่ครับโอ้โหเฟืองท้ายรุ่นนี้ไม่เคยเจอเลย ดูดีครับ รุ่นใหม่หรือเปล่าเนี่ยทำไมเฟาข้างแบบนี้ไม่เคยเจอเลย โอ้แสดงว่ามีแบตอยู่คันนี้ คันนี้ไม่ใช่ประตูขึ้นนะประตู โอ้โหโถอ้อมครับตัวนี้สวย เดี๋ยว โอ้ลมยัง444อยู่
แล้วเพิ่งตัดมันหันไหม
บ่บ่ไปยัง เดี๋ยว
บ่ไปยังก็บ่ต้องกระตัดเลย
เช็คน้ำมันอ่ะเช็คน้ำมันมีไหม มีประตูกลาง
หาน้ำมัน อาจารย์หาน้ำมันใส่ครับ ว่าอาจารย์หาน้ำมันใส่
ถังน้ำมันอยู่
ถังน้ำมันอยู่ข้างหลังใช่ไหม
แม่นเลย ฟังนะคุณฟังนะคุณ
สตาร์ทถอยหลังเหยียบเบรก
โอ้เฉิดชัยครับ
อันต้องเบรกขาดต้องได้ไรไม่ได้มันน้ำมันขาดลักหนีบ่ได้ขี้
อ๋อ โอ้ ไม่มีคัด
ไล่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 ล้มแล้วก็แล้วหรอกไล่ล้มเอาน้ำมันเติมลงไปแล้วก็ไล่ล้มไป
ไม่ <laughs> คันไหนเนาะเดี๋ยวนี้ นี่คันนี้ครับ อีกหนึ่งคัน นะบ่เนาะบัดนี้มันสิขับคันใดเนาะสิขับได้บัดนี้
ได้คันนี้ได้ไปเลยดิ
แม่สีแตกครับ
คันนี้ไปได้เลย
ลองเช็คคันนี้ก่อนก็ได้ว่ามันมีคลัตช์ เราต้องเช็คคลัตช์ก่อนว่าคันใดถ้า ขอให้สักคันนะครับได้เพราะว่ามาจะลากเอาคันหนึ่งขับคันหนึ่งนะฮะ เอ้า ไม่มีประตูนี่ ประตูขึ้นลงทางเดียวนะครับเนี่ย โอ้นี่เห็นแล้วประตูนี่ ไม่มีเปิดนี่ครับเป็นลมต้องขึ้น ข้างหน้าโอ้เป็นลมหมดเลยครับไม่มีที่กดเลย อันนี้จะลองใช่ไหม น้ำมันเบรกเขามีบูบู
น้ำมันเบรกมันเต็มเลยครับไล่รถเลยทีเมื่อเลย
นี่บอกน้ำมันคลัตช์นี่บอกครับตัว
ครับตัวเดียวนี้ละ อันเบรกมันเป็นเบรกแข่งเหมือน
ครับ
นี่สำคัญ เครื่องนี่ ยัง
นิ่งเลย
ครับ ยัง 80-90% ทั้งสองคัน
อยากให้ถอย สตาร์ทถอยหลังได้ก็ได้อยู่
ต้อง ไปเอาโมเมนต์ไป
ต้องเช็คเบิ้งอ่ะ
สตาร์ทลองเมืองแต่กัน ตัวนั้นว่ามีปัญหาแล้วตัวนั้นมันแค่ขี่แล้วก็ไปจอดไปบ้าง ที่แข่งกีฬาสีนั่นบ่มันปิดวันนี้มันเอานักเรียนเขาหนีแต่เล่นขี่มา
อ๋อ มันไม่วางจอดเนาะเดี๋ยวให้เอารถเขาไปเช็คเรื่องคันนั้นก่อน
ครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะไล่ลบ
มันมีน้ำมันเบรกป่ะครับ
บ่มี <laughs> มันเอา
อันนี้ป่ะ
นี่มา
รถ
เนื้อ
แสดงว่ามันหัวมาดูแล้วเขาซื้อเติม
มัน
เดี๋ยวดู เดี๋ยวโอ้เสียงเครื่องนิ่มเลยตัวนี้ เดี๋ยวเปิดประตู
ไล่ลบผ่านแล้วก็ ไปด้วยแล้ว
ภายในครับ
พัดลมตัวพุ่นครับพัดลมตัวเปิดตัวนี้ตัวสุดพุ่น
เดี๋ยวดูข้างในก่อน
ตัวสุด
โอ้เครื่องมีแต่ตัวเซลล์เลย นะครับระบบลม โอ้ตัวนี้ก็สกปรกกับจอดเหมือนกันละนี่ โอ้ตัวหนอนด้วยเบาะ เครื่องเสียง โอ้เบาะได้อยู่ครับบางตัวสวยอยู่บางตัวก็มีขาด นะแต่พื้นพิงเนี่ยสวยอยู่ครับตัวหนอนด้วย ตัวนั้นขาด <laughs> ตัวหลังเป็นโซฟา มีไฟเทครุ่นเก่ามีพัดลม คันนี้ถ้าลงคลิปไปก็ เดี๋ยวโทรมาสอบถามแล้วกันนะครับว่าเราจะแยกหรือเราจะ เอาไว้ก่อนนะว่า ยังไม่ ถึงบ้านนะครับยังไม่ถึงบ้านตอนนี้ ไป เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวมาเช็ค ดูว่ามันจะขับได้ไหมเพราะว่ามันต้องมีคันไหนขับกลับบ้านก่อนนะฮะ อันนี้ดับเลยครับ ดับเลยเดี๋ยวผมไป เช็คคันนั้นก่อนว่ามันคันนั้นมันพอขับได้บ่สิเด้ อ่ะก็เดี๋ยวไปดู อีกคันนั้นครับไปดู <laughs> ไปปลูกคันนั้นครับเครื่อง HO7C นะฮะเทอร์โบไม่มีอินเตอร์นะ ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูคันนั้นว่ามันจะ ขับได้ไหมนะฮะ เพราะว่าถ้าดึงออกมามันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ารถมันหนักหนักแล้วมันจะฟรีนะฮะ เพราะว่า มันจะนี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเริ่มเป็นรอยแล้ว เอาไปปลุกคันนั้นครับคลิปหน้า เดี๋ยวไปชมกันครับ